โอ้ย เจ้าวัน สวัสดีครับไกด์เกาหลีกวินนะครับวันนี้วันที่ 4 อยู่ที่เมืองไทยกวินมาอยู่ที่ไทยแล้วตั้งแต่วันแรกก็ไปทำธุระพักผ่อนที่บ้านเจอคนรู้จักนู่นนี่นั่นก็ใช้เวลา3วันไปแล้ววันนี้อยากออกไปข้างนอกบ้างนะครับก็เลยจะไปที่สยามใช่ไหมสยามก็คือ
ฮงแด
ฮงแดก็คือเหมือนย่านวัยรุ่นที่ไทยเราไม่ใช่วัยรุ่นไปได้ใช่ไหมเราเรียกแท็กซี่ไปนั่ง MRT วันนี้กวินใส่เสื้อผ้าของไทยเนี่ยฤดูร้อนวันนี้กวินจะพยายามถ่ายคลิปใช้ชีวิตที่ไทย1วันว่าทำอะไรเป็นยังไงไปไหนกินอะไรไปกันปะ เรานั่งแท็กซี่กำลังไปที่สถานีชื่อ
หลักสอง MRT
หลัก 2 MRT
นั่งครั้งแรกเหมือนกัน
อ้าวเหรอแต่ก็อยากลองนั่ง MRT ของไทยบ้างอะเป็นยังไงไม่เคยนั่งเลยแต่ที่ไหนนะ
สามย่าน
เรานั่งแท็กซี่ไป MRT นั่ง MRT ถึงน้องก็นั่งแท็กซี่ต่อใช่ไหม
ใช่
โอเคแท็กซี่ MRT แท็กซี่นี่หลักสองนะเรานั่งขึ้นลิฟต์ขึ้นไปนะครับ เย้ นั่ง MRT
ไม่มีข้อมูลเลย
หาหลักสองก่อน
นี่หลักสองอยู่นี่
อ๋อเหรอ
นี่อันนี้เราอยู่ตรงนี้
สถานีสุดท้ายนี่นะ
อ่ะขึ้นไปใช่
สีลมสีลมปะ
ไม่สามย่าน
สามย่านนี่ไง
ใช่อ่ะนับดิกี่สถานี
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12สถานี
โอเค
ซื้อตั๋วก่อน
ไปซื้อตั๋วอ่ะจิ้มเลย วิธีการ
สามย่านใช่ไหม
สองคน86
สองคน
บาท
เป็นเงินสดเหรอ
ใช่
ท่องเที่ยวสุด
นักท่องเที่ยว
ๆเลย
มี ดูดีๆ
ได้แล้ว
เย่
สีดำๆกลมๆเดี๋ยวเจอกันที่สถานีสามย่าน
ต้องผ่านทางนี้ป่ะ
ตอนนี้เราถึงแล้วแต่ไม่รู้นั่งแท็กซี่ได้ที่ไหนก็เลยกำลังหาที่นั่งแท็กซี่ได้อยู่ครับเดินวนๆอยู่เดี๋ยวน่าจะออกไปนั่งแท็กซี่ได้เลยเรียกโบกใช่ไหมเดี๋ยวพอถึงที่สยามก็น่าจะเรากินอะไรก่อนเนาะตอนเย็นเรามีนัดกับคนรู้จักเด็ดแรงอ่ะเดี๋ยวกำลังหาแท็กซี่หรือว่ารับจ้างอะไรสักอย่างนะครับ
เดินวนอยู่ ไม่ ระวังจอดตรงนี้ก็ได้ คุณอย่าโบกมั่วดิแท็กซี่ยังไม่มา
เฮ้ยเราแวะซื้อลอตเตอรี่ก่อนไหมพรุ่งนี้ลอตเตอรี่ออกมาใช่ไหม
มาลืนมาลืนเอา
มาเลยเหรอ
นี่ไงหยิบไปหนึ่งเอาเลขที่ชอบ
เท่าไหร่นะครับ
เลขอะไรสาธุด้วย เอาตังทอนด้วยค่ะ
370
ถ้าออกนะกวินต้องมาอีกรอบ
วันเกิดกวินอ่ะวันที่17มีนา
แล้ว370ได้ไง
ก็เป็นหมายเลขที่ใกล้ๆที่สุดในนี้ไงคุกกี้เขาบอกว่าเป็นย่านฮงแดเกาหลีอะที่นี่ย่านอะไรนะสยามสแควร์วันตอนนี้เราอยู่ที่ฮงแดครับทุกคนแต่ยังไม่เห็นวัยรุ่นนะ
สยามสแควร์วัน <laughs> ยังไม่เข้าไปข้างในเลย
ตอนนี้เราเดินเข้ามาในห้างสยามสแควร์แล้วนะครับกวินเคยได้ยินบ่อยนะแต่นี่เป็นครั้งแรกที่มาเข้ามาในสยามนะครับ เพิ่งเข้ามาไม่ใช่เหรอจะออกไปเหรอ
ก็เดินมาให้ดูว่าแบบตรงเนี้ยมันเป็น
อ๋อ เราไม่เน้นกลับในห้างใช่ไหม
ใช่
อุ้ยบรรยากาศดีจังอุ้ยบรรยากาศแบบ
ใช่ไหม แดดปะล่ะ
ทันสมัยอะไรเนี่ย เร็วๆ
You have the time of your life, every single night, the confetti's raining down.
โอ้ยตรงนี้มีอาหารเกาหลีก็มีอาหารไข่จาจังเมียวนะก็มีซอสตำเราเดินข้างนอกมาแล้วแต่วนกลับมาที่ในห้างเพื่อที่จะกิน MK ที่คุกกี้อยากกินนะครับ
เออ
กินหน่อยๆดีกว่า
ไม่มี break time นะ
อันนี้ชั้น 5 ในห้าง Times Square
สยามสแควร์
สยามสแควร์ Times Square ก็คือ
ประเทศเกาหลี
จริงๆเมื่อวานอ่ะเราเกือบอยู่บ้านทั้งวันนะคะวันนี้ออกมาข้างนอกแล้วค่อนข้างรู้สึก refresh สดชื่นนะครับดีอ่ะสนุกดีไม่ได้ทำอะไรก็สนุกอ่ะแค่เดินอย่างเดียวก็สนุก
ดี แค่เดินอย่างเดียวเนี่ย
มองบรรยากาศก็สนุกเจอและร้าน MK ปะ
ทำไมตะกี้เราไปเดินอ้อมมาวะถ้าเราเดินตรงนี้ก็ถึงอะ
ไม่ใช่เดินอ้อมเดินเล่นเราได้สั่ง 399แล้วมาลองท้องอ่ะ
ฟัง เคยมากิน MK มาก่อนไหม
เคยแต่นานแล้วอ่ะตอนอยู่ภูเก็ต10 กว่าปีก่อน
ว้าว
ตอนนั้นอ่ะกวินไม่ค่อยมีตังค์อ่ะ ร้าน MK มันก็ต้องราคามันจะสูงกว่าร้านธรรมดาใช่ไหม
อืมใช่ใช่
เลยมาบ่อยไม่ได้
เป็นเด็กไง
ใช่
ตอนนี้
ตอนนี้พอกินได้ <laughs> ชุด399แต่ถ้าไม่พอเดี๋ยวสั่งเพิ่มนะ
ได้ อยากกินชอบกิน MK เดี๋ยวเรากินก่อนนิดหน่อย
อันนี้น้ำซุปอะไรอ่ะ
เป็นน้ำซุปสุกี้ธรรมดา
ซุกี้ธรรมดาอันนี้399ค่อนข้างน้อยนะครับ <laughs> ลองท้องจริงๆ อุ้ย
สุกี้
หมดเลยปะ
หมดเลยเอาไปต้มคุณจะเคาะเลย
ไม่อันนี้ค่อยๆใส่ดีกว่า ตกแต่งสวยๆหน่อยตกแต่ง
ไม่สวยแล้ว <laughs> ตกแต่งแบบกวิน
อันนี้เหมือนสาหร่ายแต่ไม่ใช่สาหร่ายใช่ไหม
สาหร่าย
สาหร่ายเหรอ
โอเคประมาณนี้
น้ำจิ้มอะไรเหมือนเดิม พอมาถึงที่ไทยก็อยากกินโค้ก กิน MK ก็เรียบร้อยอิ่มก็อิ่มเราไปร้านนวดเท้าต่อย่านนี้สวยนะถ่ายรูปสวยแน่นอนตรงเนี้ยเมื่อตะกี้ร้านนวดเท้าอ่ะคิวเต็มอ่ะแสดงว่าร้านดังอ่ะเราก็เลยหาร้านอื่นอยู่นะครับโอ้โหเป็นถนนร้านนวด
เอ้ยจริง
เพียบเลย
จริงดูดิ
ร้านนวดเยอะมาก
อันนี้ซอยร้านนวด
ร้านนี้ก็สะอาดนะ ไปมีเมนูอะไรบ้าง
มีเมนู แต่ร้านดูสบายอะดูเบาะแบบสบายอะ
ร้านเนาะ
อยู่ที่420 บาทค่ะ
ได้ยอมโอเคอยู่โอเคอยู่บรรยากาศดีสะอาด
บรรยากาศ เจอกันอยู่
ตอนเนี้ย คุกกี้พากวินมาที่ไหนก็ไม่รู้ที่ไหนเนี่ย
พระพรหมเอราวัณ
มาทำอะไรอะ
เขาก็จะเป็นแบบเห็นปะมีแต่นักท่องเที่ยวล้วนๆมาไหว้ขอพร
ไหว้ขอพร
ใช่
ชุด100 บาทใช่ไหม
ชุด100 บาทเอาเงินทอนด้วยนะ
โอ้โหคนเยอะมากอ่ะนี่วันธรรมดานะ
ใช่ ใช่
100 บาท
400
ปะ ขอให้ทำธุรกิจของเราที่เกาหลีปังปุริเย่ปัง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 นะครับ
จากพลาสติก
เราไหว้พระเดินเล่นสัก10 นาทีก็ เหงื่อออกเต็มเลยครับเต็มเสื้อผ้าเลย พอแป้งมาตรงนี้ใช่ไหม เดินเข้ามาในห้างอะสบายมากแหละตอนนี้ใกล้ถึง5 โมงนะครับ6:30จะมีนัดกับคนรู้จักที่กินข้าวด้วยกันเลยเราอยู่ที่นี่จนประมาณ 6:10 นะครับเดี๋ยวคุกกี้พากวินไปคาเฟ่ที่อร่อยจริงๆกวินก็เป็นไกด์สำหรับคนไทยที่มาเที่ยวเกาหลีเลยค่อนข้างมีข้อมูลค่อนข้างเยอะในการท่องเที่ยวในเกาหลีครับแต่ตัวเองมาที่ไทยแล้วไม่ค่อยมีข้อมูลเลยเรื่องคาเฟ่เรื่องร้านอาหารเรื่องโน่นนี่นั่นไม่มีอะไรเลยเลยตามคุกกี้ไปอย่างเดียวนะครับแต่คุกกี้ก็ไม่ได้อยู่ที่ไทยนานเลยไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนกัน
ขึ้นข้างบน
นี่คาเฟ่ที่คุกกี้แนะนำ อร่อยไหม
จำได้ว่าอร่อย
อร่อยไหมสั่งแล้วกวีลาเต้เย็นที่ได้สั่งโกโก้เย็นจากที่เรานั่งที่นี่ประมาณ1 ชั่วโมงครับนั่งกินกาแฟคุยเล่น คนรู้จักไปกินข้าวมื้อเย็นอยู่นะครับ ร้านอาหารอยู่ในโรงแรมใช่ไหม
feiya
feiya นะครับที่ไทยเนี่ยสบายอ่ะเพราะว่าหลังจากกินกาแฟเสร็จแล้วอ่ะเราไม่ต้องเก็บจานเองใช่ไหมอ่ะสะดวกนะที่เกาหลีครับบริการตัวเองหมดเลยกินกาแฟเสร็จแล้วเราต้องเก็บแก้วเองนะครับที่เกาหลีอ่ะที่ไทยเป็นยังไงกินเสร็จแล้ววางไว้พนักงานช่วยเก็บให้สะดวกสบาย
ที่ไหนเดินเยอะกว่ากัน
ที่เกาหลีเดินเยอะกว่านะที่ไทยมันร้อนอ่ะเดินนิดเดียวก็มันเหนื่อยเมนูมื้อเย็นนี้นะครับไม่แน่ใจนะครับน่าจะเป็นเป็ดย่างเป็ดเรียกว่าเป็ดย่างเหรอ
ใช่
ตอนนี้เราถึงโรงแรมแล้วแต่เราไม่รู้ว่าเข้ายังไง ร้านอาหารชื่ออะไรนะ
feiya
feiya ที่ไทยก็มีไกด์เหมือนกวินไหม
อยู่เกาหลีชำนาญมาก
ไกด์ไทยอะไรเงี้ยใครที่มาเที่ยวเกาหลีใครที่กลัวหลงทางหาร้านหรือว่าสถานที่ที่นิยมไม่เจออะไรอย่างเงี้ย
แนะนำจ้างไกด์
เออ จ้างกวินไปเลย สบายมากครับง่ายที่สุด
ง่ายกว่า
อุ้ย สีแบบถึงร้านอาหารเราจะเข้าไปกันอ่ะ คาชิ
คุณร้านนี้เปล่ากวิน
เข้าร้านผิด
ที่
จะมาในชื่อ
มาแล้วสวัสดีค่ะ
สบายดีไหมครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือเรียกว่า jellyfish
เออ
ภาษาไทยก็ jellyfish เหมือนกัน
แมงกะพรุน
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 นี่ก็ติ่งเกาหลีเลยบอกว่าให้มารู้จักเดี๋ยวเผื่อวันหลังก็ใช้บริการ
เอา ได้เลยค่ะ อันนี้เป็นสลัด
เป็นกุ้งปะ
อันนี้เป็นปูนิ่มก็คือเป็น
อ๋อ
soft
อ๋อปูนิ่ม
ปูนิ่ม
shell crab
แต่ไม่เคยกินแบบ
ถ้าผัด
แบบสลัดไม่เคย
สลัด
ผงกะหรี่เขามักจะใช้ปูตัวปูปกติ
มันจะเป็นตัว
สลัดปูนิ่ม
ทั้งเปลือกเลย
ใช่กินทั้งเปลือกได้เลย อร่อยไหม
ชอบชวนไปกิน
ภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะครับ
แมงกะพรุน ลองชิมแมงกะพรุน
อันนี้แบบทำ
ใช่ค่ะ
คน follow เยอะนะ
อร่อย
อร่อยไหม
นึบนึบ
หนึบๆใช่ไหม อันนี้เป็นเนื้อ
อันนี้เนื้ออร่อยอ๋อ
เนื้อเป็น
เขามารอบที่แล้วแล้วเขาก็พูดอีกแล้วรอบนี้
เดี๋ยวไป อืม
เนื้อนุ่มไหม
อืม
แล้วว่าแต่แล้วโรงแรมเนี่ยก็จะมี
หืม
นุ่มปะ
นุ่มมาก นุ่มมาก
นุ่มนุ่มไหม
เนื้อ
เป็นยูทูบเบอร์ที่เกาหลี
ได้ค่ะ
เพราะพวกนี้เขาต้องอัดลง
ไม่เคยกินแบบทั้งตัวเลย
เสิร์ฟมา
เราไม่เคยเห็นพนักงานมาหาต่อหน้าอะไรอย่างเงี้ยเป็นครั้งแรกเลยอะแยกระหว่างหนังเนื้อสัตว์อะแยกก่อนใช่ปะ
อาจารย์บอกว่าเป็ดใช้ครีมเกาหลี ก็เลยเนื้อเนียนเนี่ยกวินบอก
เทสลวาซูมะ
โหผิวเนียนจริงๆเขาจะมี
โอ้โหอ๋ออันนี้คือ
เขาแตกต่างจากที่อื่น
หรอคะ
อ๋อนี่น้ำ
เดี๋ยวลองชิม
ปกติจะเป็นแค่แบบเนื้อลิ้นจี่เหรอ
จิ้ม
เนื้อลิ้นจี่
เนื้อลิ้นจี่
เพราะว่ามันจะไม่เค็มมาก
อ่าใช่
ผักกาดขาว
อันนี้ผักกาดขาวผัก
คือ ผักผัด
ขอจานเขาใหม่
รสชาติสุขภาพ
สุขภาพ <laughs> อันนี้เป็นไข่เค็มนะ
เดี๋ยวเขาถ่ายวิดีโอ
ไข่
กุ้ง
จะได้
เค็มเหรอ
ผัดไข่เค็ม
สวย
คนไทยกินหนังหมูไหมครับกุ้งทอดซอสไข่เค็ม
อืม อืม
อืม
เค็มไหม
อืม
แบบใสๆเหมือนแบบเชงเชงอะไรประมาณนี้เหรอ
หลายๆใสๆ เช้ง
อ่า
อืม
ๆอืม
แค่เหล้าด้วยนะ
แช่เหล้า เมาไหม
ไม่น่า
<laughs>
<laughs> อันนี้กระเทียมเหรอคะ
กระเทียมกระเทียมสับ
เทียมน้ำจิ้มเป็ด
เหมือน น้ำมันหอย
จะหวานหวาน
หรือไม่ก็เนี่ยใช้
เออ
ความสามารถในการห่อโอ
อ๋อ
้
น่ากินไม่เลย
อืม
แป้งกับหนังเป็ดอ่ะเข้ากันดีอ่ะ
อืม
กรอบแล้วก็นุ่ม แล้วก็ซอสอ่ะกำลังพอดีอ่ะไม่หวานมากไม่จืดมาก
โอเค อืมอืม ทำไปด้วยได้แบบ
สนุกอันนี้ไม่ใช่แค่อร่อยอย่างเดียวนะสนุกสนุกด้วย
มีอะไรทำ มีอะไรทำก็แบบเราอ่ะกินอิ่มนะ
มีเต้าหู้ด้วยอ่ะ
อันนี้เป็นซุปเลยอ่ะ
อันนี้
อืม เป็นรสชาติที่คนเกาหลีชอบเลยอ่ะพุทราจีน
พุทราจีนทอด
พุทราจีนทอด
วิ่งไข่
อันนี้มะพร้าว
ไข่รวม
อันนี้คือไอศครีม
ขนมหวานมาแล้ว
ขนมหวานก็มาแล้วจริงๆแล้วอิ่มมากแต่ก็ของหวานกินได้อีก <laughs> จริงๆคนเกาหลีก็ชอบพุทราจีนเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่ก็คือผู้สูงอายุกวินชอบนะพุทราจีน
อ้าวแสดงว่าใกล้แล้ว
ลองดู ใกล้แล้ว
ไง เหมือนพุทราไหม
<laughs> กินอะไรก็ถูกกว่า
อืมมะพร้าว
ใช่ สักคู
สาคู
สาคูเป็นเม็ดจากต้นไม้สาคู
อ๋อ
โอ้
ต้นสาคู
ต้นสาคู
ชิมชิม
กะทิกะทิ
กะทิอ๋อ
อืม เมลอนสดชื่นมากกวินชอบเมลอนอยู่แล้ว
อืม ปลาพุดดิ้งพุดดิ้งมะม่วง
พุดดิ้งมะม่วง
อืมไม่ต้องกินก็รู้เลยอร่อยกวินชอบมะม่วงอยู่แล้วคนเกาหลีส่วนใหญ่ชอบมะม่วงอยู่แล้วเพราะว่าที่เกาหลีไม่มีมะม่วง
อืมมะม่วงกวินต้องชอบแน่
มีแต่มันแพงมากนะครับ
ๆโอเคลอง
อืม นี่เหมือนชาเบต
น้ำแข็งเหรอ
อืม รสชาติของหวานไม่ใช่มาจากเซรั่มรสชาติของหวานมาจากผลไม้ล้วนๆนะเหมือนบิงซูอะครับมีน้ำแข็งปั่นใช่
อ๋อเหมือนบิงซูใช่ไหม
ขอบคุณนะครับอันนี้คือการขนม
ขนมด้วย
เป็นชา After Sun โลชั่น
อ๋อ
คุณอาจารย์ชวนกวินกินแบบดีๆ สุดท้ายก็ได้ของฝากเป็นชาด้วยนะครับก็รู้สึกขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง
<laughs> ขนม
<laughs> นะครับ ก็คือเป็นคุณอาจารย์เคยรู้จักตั้งแต่อยู่ที่เกาหลี คุณอาจารย์เห็นพอดีกวินอยู่ที่ไทยก็เลยชวนมา
<laughs>
อาหารมือพิเศษแล้วก็ได้ของ
มือที่โชคดีเลยกวิน
มือที่ กวินโชคดีมาก ครับคุณอาจารย์ปกติไม่ค่อยดู Facebook บ่อย
<laughs>
แต่พอเจอกวินก็ทักมาก็ขอบคุณมากอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เปิดมาเห็นหน้า กวิน
อ๋อ
ดึกแล้วแต่ว่าเป็นยังไง
โอ้โหบรรยากาศดีมากบรรยากาศชิลๆมากกว่าตอนกลางวันนะยังคนเยอะมาก
ใช่ไหม
<laughs> ที่เราไปมาตอนกลางวันใช่ไหม
คือใช่ คือศักดิ์สิทธิ์จริงๆคนเลยเยอะต้ลอด
โอ แต่เราควรต้องมาตอนเย็นนะอากาศดีกว่าเยอะเลยเมื่อกี้ร้อนจนไม่ไหวอ่ะ
เนาะ โอเค
สุดท้ายนั่งตุกๆไปที่สถานีรถไฟนะครับตอนแรกเขาเรียก100 บาทเราก็เลยบอกว่าเราเป็นคนไทย <laughs> เขาก็ลดราคา60 บาทก็ยังไงวันนี้กวินพยายามได้ถ่ายคลิปเหมือนกับ vlog ใช้ชีวิตใช้เวลาที่ไทย1วันเต็มๆนะครับยังไงชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งเจ๊งๆด้วยนะครับงั้นเราเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ